안녕สวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีกันอีกแล้วนะ วันนี้ ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะคะ เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะคะนั่นเองเนาะคือมีรองเท้าโลแลนด์เธอเลิศมากอีเวนต์นี้ก็เลยต้องทำแล้วฉันก็ไปเปิดของดองมานะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพของดองให้ดูนะคะว่าฉันได้ของดองดีมากเธอมันเลิศเนี่ยได้ S มา3แล้วนะคะ แล้วก็เยอะแยะมากมายเธอเนี่ย ก็มีคนในช่องนะคะได้ S บวก2ชิ้นเนี่ยเธอหุยเป็น1ใน 3% หรอและในกลุ่มก็ได้ S บวกกันเยอะมากเลยอ่ะฉันก็เลยแบบ ทำใจอดกั้นอดรอไม่ได้นะเราก็มาลุ้นมาดวงกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันทีหลังอะไรแบบนี้ก็ รอบแรกก็เอาไปก่อน อ่ะเราลุ้นอะไรดีทุกคนฉันว่าลุ้น A บวกมีสิทธิ์กว่าไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น A บวกเลยละกันนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ ว่าจะออก S บวกไหมอุ้ยตื่นเต้นน่ะอยากให้ออกนะรองเท้าโลแลน ใช่รองเท้าโลแลนต้องมาเท่านั้น มาลุ้นกันนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอหรือเปล่า บูดนะคะ บูดนะ อูเล่งอ่ะฉันไม่ได้ผู้โชคดีหรอ ฉันไม่ใช่ผู้โชคดีหรอ <laughs> โอ้ยเธอ เขาเปิดกันได้ยังไงอะ 3% น่ะ ฉันงงนะ ฉันนี่กรี๊ดเลย อ่ะบูดนะคะ สรุปคือเราจะต้องกด S เลยเหรอ เปิดให้ได้ S สินะสภาพ โอ้ทำไมฉันไม่ได้ไป 3% เนาะจะเสียใจ <laughs> จะเสียใจทุกคน เสียใจมากๆนะเพชรก็มีเนาะเพชรมี 5,000 เธอว่าอีก4อันมันจะออกไหมล่ะนี่3อันจากของดองนะเนี่ยสภาพ อ่ะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อกัน ในไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาอ่ะสัก1,000แพ็คละกันสักหนึ่งรอบ อุ้ยมี500นี่ใช่รอบแรก500ฉันยังไม่ได้กดเลยอ่ะเดี๋ยวไปกดดูกันก่อนละกัน อย่าให้มานะ อยากได้รองเท้าโรแลนด์เนาะ ฉันกรีดเลย โอ้บูดอุ้ยเอบวกมาเยอะก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะบูดอยู่นะเนี่ย ว่าบาปก็บูดนะ อีกสักหนึ่ง กดแล้วมันอยากกดยาวๆอ่ะเนาะ เอบวกไม่มาเลยเหรอ วิเอบอกไม่มาเลยว่ะเธอ โอ้เสียวอยู่นะเนี่ย รองเท้าโลแลนจะมาไหม โอ้อยากได้รองเท้าโลแลนน่ะ ถ้ามีรองเท้าโลแลนนี่คือเราจะเล่นได้หลายตัวมากเลยนะคะทุกคน ไม่มีแสงก็คือบูดนะ มันเปิดกันได้ยังไงวะ 3% เนี่ยฉันอยากรู้ว่าจริงๆไอ้พวกปิดฟรีกันเนี่ยปิดฟรีกันเยอะมากเลยนะในกลุ่มหน่อย อยากกดว่ะเห็นแล้วมัน <laughs> เห็นแล้วแบบ นางพวกนี้มันล่อฉันจริงๆเหลือเกินไอ้พวกที่ปิด 3% นี่นา โบะ หุย เอ็ดมา เอ็ดไปไหม เอ็ดมาหุย <laughs> หุยเอ็ดมา2อันแล้วว่ะ อุ้ยเราขาดอีก2ปะ อุ้ยเอ็ดมาว่ะเธอ อุ้ย <laughs> แรงอยู่นะแล้วก็อยู่นะ อุ้ยฉันต้องหานะอีเวนต์นี้ว้าขาดอีก2นะเธอ ขาดอีกแค่2อันเท่านั้น อ่ะมาดูกันเผื่อแบบเอสบอกออกไง ก็ลุ้นอยู่นะเนี่ย ไม่ได้แล้วหนึ่ง ก็เปิดไปเรื่อยๆนะคะเหนื่อยก็พักเวลาก็พออะไรแบบนี้หรอ <laughs> ถ้าไม่มีแสงขึ้นก็คืออย่าหาหวังเอสบวกนะ โอ้ยแรงอ่ะ โอ้ยเราแค่อีก2อันเราจะปิดแล้วหรอกะมาเปิดคลิปเล่นๆก็คือ ปิดแล้วหนึ่ง กดมันจะออกมาก็ออกเฮ้ยจริงของพวกนี้นะ ว่าไม่ได้เลย เอสบวก ไม่ใช่ เอส ไม่ใช่นะคะ หมดเนื้อหมดตัวนะคะ ไม่มีเลวไม่มีอะไรเลว ไม่เดืออะไรเลวกดก็ไม่ได้เลว ก็คือว่า บูดนะคะ เพชรก็ไม่มีแล้วนะ โอ้ยอยากปิดนะ <laughs> ฉันอยากปิดอะทุกคน ฉันอยากได้รองเท้าโลแลนนะเวลายังมีปะเวลามันเหลือเท่าไหร่อีเวนต์ไปดูก่อน เรายังมีเวลา อีเวนต์หมดวันที่29นะ อันนี้26อุ้ยไม่กี่วันเองหรอเราจะหาเพชรทันได้ยังไงเธอ ไม่มีทางที่จะหาเพชรทันได้เลยนะ ไม่มีทาง ขาดอีกแค่2อันเองอ่ะ มันต้องได้สิวะ มันต้องได้ทุกคนมันต้องได้ มันต้องได้ ขอเบิ้มอีก2อันเองอ่ะ สปีดแล้วนะ S S S เปิดก็คือบูดอยู่นะ S บวกเนี่ย โอ้แสงมากล่องเดียวก็คือคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้เลย โอ้โหไม่ได้แล้วเธอ ไม่ได้แล้ว ความฝันน้ำตาหนองนาน้ำตาริน เมื่อไรแสงมันจะมามันไม่มีแสงเลยหรอ ไม่คิดจะมีแสงให้น้องเลยหรอออกมาให้ขนาดนี้แล้วนะ ต้องมาแล้วไหม เพื่อรองเท้าโลเลนของฉัน ต้องมานะ โอเคนะคะก็ จะบอกว่าประมาณนี้ก็กระไรอยู่ ก็เดี๋ยว ลองขอไปกด เพชรดูก่อนละกันว่ามันจะสุดที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะคะทุกคน นะคะทุกคนเราก็ได้เท่านี้แหละนะหมดเนี้ยหมดตัวเรานะคะหมดแล้วจริงๆนะใน ID ได้ก็หามาได้แค่ 1,800 นะอ่ะ 1,000 สุดท้ายจริงๆละ <laughs> ไม่มีละ อีกแค่2อันเองอ่ะ S บวกอ่ะ ทำไมต้องลายใช่ ใช่ทำไมต้องลาย แสงไม่ออกก็คือ เฮ้ย ไม่มา <laughs> ไม่ อีก2อันเองนะเธอ อีกแค่2อันเอง ลุ้นอันนี้ก็ได้ น่ากลัวอยู่นะเมื่อไหร่แสงมันจะออกเมื่อไหร่มันจะมีแสงออกมา เมื่อไหร่มันจะมีแสงออกมาเธอ อ่ะปูด ต้มเลงไม่ไหวแล้ว เกลือนะคะสรุปแล้วก็ขาดอีก2อันเนาะเดี๋ยวอีเวนต์หมดวันที่29อ่ะเดี๋ยวไงก็อาจจะมีเดี๋ยวเอามาต่อกันดีกว่าเนาะอันคลิปดิอันนั้นเดี๋ยวอันนี้พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อนะคะทุกคน ก็นะคะทุกคนก็มาต่อกันนะคะจาก part 2 <laughs> part แรกเราก็เปิดไปนะคะถลุงสแลกแหกขาดนะ ก็คือแหละขาด S อีกแค่2อันนะคะ ก็ฉันก็ไปดองมาเธอวันนี้ก็เป็นวันที่28นะคะ <laughs> คือแบบ นะฉันอยากปิดรองเท้าโล่ มันคือความหวังของหมู่บ้านนะรองเท้าโล่แล้วมันล่อฉันมา S 5อันขนาดนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันนะคะว่าS จะออกไหมแต่ว่า S ที่ฉันได้จากของดองก็คือ3อันนะ แล้วก็ไปถลุงแหลนๆมาก็คือได้อีก นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคน อุ้ยขอให้ออกนะเพชรก็มีแค่ 2,000 เธอเปิดได้แค่2รอบก็หมดแล้วอะ คือแบบ นะตอนนี้คือขึ้นมาแรงเครื่องบินแล้วรู้สึกว่าโหดมากนะเราไม่สามารถแบบว่าตีใครได้เลยนะพามของก็คือ แรงอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะทุกคน ฉันคือแบบ อุ้ยเธอเอสออก เฮ้ย ขาดอีกแค่อันเดียว
ดวงผมหรือเปล่า
อุ้ยหรือว่ามันเป็นทอแถบวะนางแถบอยู่ก็คือดวงดีขึ้นมาเลยเธอ อุ้ย แรงมาก มันต้องมาแล้วไหมแถบหืม อ่ะ
ผมกดเอาเกียร์ไปหมดละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปสุ่มนะคะว่า 2,000 นี้มันจะออกไหมอุ้ยฉันขาดอีกแค่อันเดียวตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยหรือว่าวันนี้จะได้นอนหลับสบายฮึนางแถบหรือว่าเจ้าแม่หนหวนจะไม่ใช่เจ้าแม่อีกต่อไปแล้ว <laughs> เป็นเจ้าแม่แถบแทน ไม่ออก อีกอันหนึ่ง แรงอ่ะอุ้ยอยู่ดีก็ออกเฉยเอ้าทำไมออกในเลทของรองแต่ของกดคืออุ้ยนี่ มาแล้วเธอครบแล้ว
เออ
อุ้ยยัดแค่อุ้ย ลางสังหรณ์มันมีลางสังหรณ์มันจริงอ่ะเธอแบบว่า
ดีว่ะ
แบบตอนแรกว่าจะนอนแล้วแต่ว่าก็อัดคลิปละกันเพราะนั่งเล่นเกมเศรษฐีอยู่อุ้ยเธอปิดแล้ว
โอ้
โอ้น้ำตาจะไหล ฉันกลัวไม่ปิดจริงๆนะฉันเหลือเพชรแค่ 2,000 เองอ่ะ เธอฉันได้รองเท้าโรแลนด์แล้วเย่ดีใจแล้ว เย่ กรีด ฝันที่เป็นจริง เฮ้ยเจ้าพ่อแถบๆคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องสุ่มกันนะคะว่าจะได้ S บวกไหมว่าเราจะปิดกี่จี้นะตอนนี้เราปิดไปแล้ว1จี้นะคะ ฮะ แถบต้องมานะแถบ ถ้าแสงออกนี่คือได้เลยนะ ไม่มานะคะไม่เป็นไร อันนี้เปิดได้อีก3รอบนะคะ ไม่มานะ ไม่มานะคะ
บูด
หุยเธอออก ปิด2จี้ยัดแค่แมงมุมโอ้ยสาธุ
โอ้ยนึกว่าจะบูดละ
อุ้ยปิด2จี้ อุ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากทุกคน <laughs> ตอนนี้คือสั่นเลยเมื่อกี้ก็ไปแปรงฟันคิดว่าถ้าปิด2จี้จะเลือกอะไรอีกจี้หนึ่งนะ โอ้ หุย สาธุแถบๆนะทุกคนเนี่ยนี่เลยแฮชแท็กเจ้าพ่อแถบๆนะคะองค์ใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในไลน์นี้ในคลิปนี้ โอ้โห อุ้ยสั่นเลยอ่ะ <laughs> น่ากลัวด่าแถบ สาธุนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากดแลกรองเท้าโลแลนด์มาก่อนเลยอันแรกนะคะ เพื่อความนัวเดี๋ยวเราจะลืม หุยโลดอะแถบ แกทำได้ยังไง ปิด2จี้แกทำได้ยังไง 3% นะเธอเมื่อกี้ที่เปิดได้อะ
ปกติพี่เราเอา
โอ้
2.5%อยู่ละเน็ตเราก็ไม่เคยได้อยู่ละ
โอ้ อุ้ยเดี๋ยวเราจะขอไปแบบ นะตัดสินใจกันอีกทีละกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาสรุปเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าเสียไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นะคะงบประมาณก็คิดว่าน่าจะราวๆนะคะหมื่นต้นๆนะหมื่นกว่าเพชรเนาะแล้วก็ ลูกอมอีกมากแยะมากมายแล้วก็ของดองเธอของดองมันออกเอสเยอะมากมันออกเอสมาให้ฉันแล้ว4อันน่ะฉันเปิดเจออีก2แล้วก็เปิดอีก1อ่ะก็กลายเป็น7อ่ะแล้วนางภูมิก็ให้โชคฉันอีกโดยการไปสุ่ม 3% ออก S บวกอีกนะ สาธุนะคะเจ้าพ่อคนใหม่มาแล้วนะคะทุกคน ก็ปิดรองเท้าโลแลนสมใจนะคะ ก็น่าจะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเรียกบัตรเชิญมั้ง อันนี้น่าจะไม่ต้องเท่าไหร่ละ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับใครได้หรือไม่ได้ไงหรือโชคดีไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง ทุกคนนี่อยู่ดีๆฉันก็เปิดได้อีกแล้วเธอ <laughs> อีเวนต์นี้คืออยู่ดีๆมันก็โอยฉันเว้ยงงมากตอนแรกก็กะว่านี่ไงตอนนี้คือบ่าย 2ใช่ไหมวันที่28คือฉันกำลังจะตัดคลิปแล้วฉันก็เลยแบบ ว่าก็มานั่งเปิดของลองเล่นก่อนเพราะว่าฉันอะอยากได้จี้กิจกรรมอีกสักอันหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ได้มา2อันแล้วไงสรุปแล้วอีเวนต์นี้ฉันปิด3จี้นะเธออยู่ดีๆมันก็ออกเว้ยบทมันจะอวยก็อวยเลยนะเนี่ยอันนี้ก็ไปแบบตอนแรกกะใจว่าจะไม่ออก S เนี่ยไปเปิดของดองก็ออกอีก S หนึ่งนะไปกดมาอีก1,000เพชรก็ออกอีก S หนึ่งนะเธอดู ลายมาก อยู่ดีๆก็อวยเธองง คิดว่าเอาอะไรหรอก็ต้องเอารองเท้าแดงอยู่แล้วนะเพราะว่าฉันไม่มีจี้สร้างเมืองแปลงเมืองเลยนะ อุ๊ยอีเวนต์นี้อยู่ดีก็ดีเธอใครจะทำก็ขอให้ทำนะคะวันท้ายๆมันอาจจะปล่อย rate ก็ได้นะโอเค เนี่ยถ้ามีเพชรก็อาจจะไปถลุงเปิดอีกนะ <laughs> แต่คิดว่าคงไม่เปิดแล้วนะคะเพราะว่าอี Double Wing ก็ ดูแบบดูไม่ค่อยได้ใส่นะ มีอะไรเนี่ยทอยหน้าหลัง80ใช่ไหมเบิ้ล30แล้วก็90ไปไหนก็ได้ใช่ไหม ก็เราดูแล้วกันว่าจะน่าหาหรือเปล่าแต่อันนี้คือหุยปิด3จี้แบบงงแบบไม่คิดว่าจะปิดอีเวนต์นี้คือกะแบบนะมันไม่มีเหลืออะไรแล้วเพชรก็ไม่มีเธอเนี่ยฉันก็ไป คราฟเหมืองเพชรมานะเพื่อให้มันปิด <gasps> ดีใจทุกคนอีเวนต์นี้ถือว่าคุ้มนะคือมันเสี่ยงดวงกับ 3% จริงๆเว้ยกล่องเนี้ยแต่คือถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือตุบแต่ได้ก็คือได้นะคือเก๋ โอเคไปจริงๆละทุกคนอันยองโชคดีนะคะ